ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 4 สิงหาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์ฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศนอร์เวย์ครับนอร์เวย์อิลิสทีเรียนครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน HamKam ครับ วันนี้เปิดสนามต้อนรับการเยือนของทีมแกร่งทีมเยือนอย่างไวกิ้ง โดย 11 คนแรกของ HamKam ครับมาในระบบ 5-3-2 ครับเจ้าบ้านยังคงใช้มาคัสแซนเบิร์กเป็นผู้รักษาประตู ส่วนเซนเตอร์แบ็กครับกัปตันทีมเฟดริกสจอแตดครับส่วนแบ็กขวาเป็นสนอร์สแตรนแบ็กซ้ายเวกาดคองสโตร ส่วนแดนกลาง 3 คนครับเป็นกาดสมิสแตดครับตัวรุกครับเพลย์เมเกอร์เป็นทอแอนเดรียสโซรัสและคริสเตียนออสรัสครับเป็นปีกซ้ายส่วนกองหน้าตัวเป้ายังคงใช้เฮนริกอูดานครับเล่นคู่กับนิคลาสโอเดนการ์ดไล่ล่าตะข่ายกับ HamKam เจ้าบ้าน ส่วนทางด้านทีมไวกิ้งครับทีมเยือนประกอบไปด้วยผู้เล่น 11 คนแรกมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูยังคงใช้เอนริดออสโบครับ แบ็คขวาเป็นทางด้านเซนเดเฟรมแบ็คซ้ายโจสอัลบาซิส เซนเตอร์แบ็คเป็นการยืนคู่กันระหว่างเซนเดแลนแกสกับเจียจานี่สเตนเซสครับ กองกลางตัวคุมจังหวะเกมเป็นแคสเปอร์เซโบรครับเล่นคู่กับเฮรอนทาร์เกน ส่วนทางด้านปีกขวาเป็นเซนเดอร์สเวนเซนปีกซ้ายเป็นกัปตันทีมสเลตโกทริปิกและกองหน้าตัวเป้าปีเตอร์คริสเตนเซนหมายเลข 20 เลยล่าตะข่ายครับ โดยผลงานของ HamKam ในเกมล่าสุดครับพ่ายคาบ้านให้กับเฟรดริกสแตดครับ0-1ครับก็น่าเสียดายในเกมนั้นครับโดยเสียประตูให้กับทางด้านสเตนเทรโมนะฮะในนาทีที่ 63 ครับ หลังจากนั้นครับทางด้าน HamKam พยายามบุกอย่างหนักครับแต่ก็ไม่สามารถยิงอะไรได้นะฮะมีโอกาสยิงทั้งหมดถึง 10 ครั้งครับแต่ไม่สามารถเจาะประตูของเฟรดริกสแตดได้ ก็เลยพ่ายคาบ้านไม่มีแต้มในเกมนี้ครับส่วนผลงานของไวกิ้งเกมล่าสุดดวลกับทีมแกร่งอย่างโมครับแล้วก็เฉือนชนะไปได้แบบสนุกครับ1-0โดยได้ประตูชัยจาก ซันเดรเฟลมนะฮะในนาทีที่ 47 ครับหลังจากนั้นนะฮะโมก็บุกอย่างหนักครับ แต่ก็ไม่สามารถทำประตูตีเสมอได้ครับสุดท้ายไวกิ้งได้ 3 คะแนนสำคัญในเกมนี้ไปครับ ก็ทำให้ตอนนี้ครับไวกิ้งครับก็อยู่ในหัวตารางแบบค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะฮะ สรุปตารางคะแนนล่าสุดครับ HamKam ทีมเจ้าบ้านครับอยู่ท้ายตารางอันดับ 13 ครับลีกนอร์เวย์มีทั้งหมด 16 ทีมครับ HamKam มีแค่ 17 แต้มเท่านั้น ห่างจากโซนตกชั้นแค่ 1-2 แต้มเท่านั้นเองครับส่วนทางด้านไวกิ้งครับรั้งอันดับ 2 เป็นรองแค่ทางด้านทีมโบโดกลิมเท่านั้นครับโดยโบโดกลิมมี 40 แต้มไวกิ้งมี 31 แต้มครับแต่ลงเล่นน้อยกว่าโบโดกลิมถึง 2 นัดครับเพราะฉะนั้นผลการแข่งขันในเกมนี้ก็ถือว่าการรักษาหัวตารางของไวกิ้งมีความสำคัญอย่างยิ่งครับการพบกันระหว่างไวกิ้งกับ HamKam 9 เกมหลังสุดครับไวกิ้งสามารถชนะได้ถึง 6 เกม โดยพลาดท่าให้กับ HamKam ก็ 2 เกมเท่านั้นอีก 1 เกมเป็นการเสมอกันครับสิ่งที่น่าสนใจในคู่นี้ไม่ค่อยจบด้วยผลเสมอ โดยการพบกัน 4 ครั้งหลังสุดครับไวกิ้งชนะ 2-1 ปี 2022 ครับ ผ่านมาปี 2023 ไวกิ้งถล่มไป 7-3 ครับเจอกันล่าสุด 2023 HamKam สามารถชนะในบ้านได้ 3-0 และการเจอกันครั้งล่าสุดปี 2024 วันที่ 26 พฤษภาคมปีนี้ครับไวกิ้งถล่ม HamKam ไป 3-0 แล้วก็มาเล่นกันในเกมนี้ครับก็ต้องดูว่าผลงานจะเป็นยังไงครับ 4 เกมหลังสุดไม่เคยจบด้วยผลเสมออย่างที่ผมได้บอกไปครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกครับเพราะ HamKam เองก็กำลังหนีการตกชั้นครับส่วนไวกิ้งกำลังจะลุ้นแชมป์ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ ผู้เล่นของทีมไวกิ้งครับเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งนะฮะก็ดูดีกว่า HamKam ค่อนข้างชัดเจนครับความได้เปรียบเดียวของเจ้าบ้าน HamKam ในวันนี้คือการได้เล่นในบ้านเท่านั้นครับแต่ถ้าดู head to head การพบกันช่วงหลังก็ต้องบอกว่าไวกิ้งค่อนข้างจะดีกว่าครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมสำคัญของไวกิ้งครับเพราะฉะนั้นต้องการแต้มอย่างมากวันนี้ผมคิดว่าไวกิ้งน่าจะบุกมาเฉือนได้ครับแย่ที่สุดก็จบด้วยผลเสมอ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ